สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SumzGamer กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการผ่านด่านกิจกรรมพังทลายด่านที่สามนะครับผมเห็นมีหลายคนทักมาหาผมนะครับว่าด่านนี้มันยากนะครับตียังไงก็ไม่ผ่านสักทีขอแนะนำวิธีการผ่านสักหน่อยนะครับเอาจริงๆตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าด่านนี้มันยากตรงไหนคือตอนลงกิจกรรมนี้เนี่ยผมก็ออโต้ผ่านมาตลอดนะครับเพราะว่า ไอ ดี ผมก็เล่นมานานแล้วเนาะตัวละครมันก็เก่งผมก็เลยไม่รู้ว่ามันยากกว่าด่านอื่นตรงไหนนะครับแต่หลังจากที่ลองไปค้นใน Reddit มาแล้วนะครับว่าเออทำไมด่านนี้มันยากเนี่ย ใน Reddit นะครับก็มีคนบ่นเหมือนกันว่าด่านนี้มันยากขึ้นกระทันหันนะครับผิดจากด่านก่อนๆเนาะอ่าเดี๋ยวผมก็จะเอาทีมที่ผมใช้ผ่านให้ดูแล้วก็ลองเล่นสดให้ดูเลยนะครับว่ามันยากยังไงนะครับผม อ่านี่นะครับก็จะเป็นทีมที่ผมใช้นะครับผมอันนี้เป็นทีมที่ผมไม่ได้จัดตั้งใจมาเล่นกิจกรรมนะครับคือมันเหลือมันเป็นทีมจากอีเวนต์คราวที่แล้วนะครับผมก็เลยแล้วผมไม่ได้เปลี่ยนเนาะผมก็คงไม่คิดว่ากิจกรรมมันยากอะไรก็ไม่ได้ปรับอะไรนะครับผมก็เอาทีมนี้ละกันเล่นให้ดูเลยก็มันไม่ใช่ทีมที่ทำ damage ได้ดีมากนะครับแต่ก็เอาผมใช้ทีมนี้ผ่านก็เอาทีมนี้ให้ดูละกันนะครับด่านสามเนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับคือไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรผิดปกตินะครับ อ่านี่ก็เป็นด่านสามนะครับมันให้เวลาน้อยนะครับแค่นาทีครึ่งเอง แต่เลือดบอสก็ประมาณห้า ห้าแสนสี่นะครับผม
知恵こそが最大の武器だ。ヤマタの力よ。
ก็ดูไม่ค่อยมีอะไรนะครับนอกจากแค่เวลาน้อยมอนฝ่ายตรงข้ามก็ไม่ได้ตีแรงอะไรนะครับผมก็ ไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมมันมันยากนะครับผม
知恵こそが最大の武器だ。
แต่อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งคือตัวละครผมมันค่อนข้างโหดแล้วด้วยนะครับ
力よ。
แต่ประเด็นที่แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีปัญหาในด่านนี้นะครับอย่างหนึ่งก็คือ ลูกน้องมันเยอะกับเวลามันน้อยนะครับผมแล้วบางทีเราไม่ได้เก็บตัว เอ โอ อี ไว้เคลียร์สนามนะครับมันก็จะเข้าไปตีบอสไม่ทันเนาะ
知恵こそが最大の武器だ。さあ来い。
อ่านี่นะครับเป็นปัญหานะครับ คือทำไมอยู่ๆตีเบานะครับผมคือตอนผมเล่นเนี่ยผมออโต้ผ่านเนาะผมก็เลยไม่ได้สังเกตนะครับว่าทำไมมันยาก หลังจากที่ดูนะครับผมก็คิดว่าปัญหามันอยู่ที่ ตัวละครเราเนี่ยพลังโจมตีสูงไม่พอนะครับ เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยคือจิโยะผมตีไม่เข้านะครับผมจิโยะผมตีเข้าหลักสิบจากตัวอื่นเนี่ยที่ตีเข้าหลักพันหลักร้อยเออหลักหมื่นนะครับผมผมก็เอ๊ะทำไมมันถึงตีไม่เข้า ผมมาดู stat นะครับ อันนี้คือ stat จิโยของผมนะครับผม อ่า ผมใส่ของประมาณนี้นะครับจิโยของก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ ก็ใส่อ่าของบวกมาเลเวลห้าสิบเลเวลหกสิบแล้วนะครับจิโยผมก็ห้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดด้วย แต่ทำไมมันถึงตีไม่เข้า ดูที่ค่า Attack ตรงนี้นะครับ ค่า Attack ของจิโยเนี่ยผมอยู่ที่ หมื่นเก้าพัน นะครับผม แต่ถ้าเทียบกับตัวละครตัวอื่นนะครับ อย่างนีน่านะครับ นีน่าผมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน แต่นีน่าผมตีเข้านะครับ อย่างน้อยก็ตีเข้าหลักพันเนาะ แล้วถ้าเทียบกับคาซึมินะครับ คาซึมิผม Attack สามหมื่นสามพัน นะครับผม Attack ตรงนี้นะครับ สามหมื่นสามพัน คราวนี้เนี่ยผมก็เลยคิดว่าด่านนี้นะครับ มันยากขึ้นเพราะว่าค่าพลังป้องกันของบอสในด่านเนี่ยมันสูงขึ้นผิดปกตินะครับทำให้ตัวละครที่ Attack ต่ำกว่า สองหมื่น เนี่ยไม่สามารถตีเข้านะครับผม เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาในการลงด่านนี้นะครับ แล้วตีบอสไม่เข้าเลย ผมก็แนะนำว่าให้หาตัวละครตีแรงๆสักตัวสองตัวนะครับทำพลังโจมตีให้เกิน สองหมื่น สัก สองหมื่นห้าพัน นะครับผม อย่างเช่นแพนหรือว่าไซยะนะครับ พวกตีละครเป้าเอ่อพวกตัวละครตีเป้าเดี่ยวนะครับ ก็เอามาตีบอสนะครับผม เพราะว่าถ้า Attack น้อยเนี่ย มันจะสเกลลงมาแล้วมันจะตีไม่เข้าเป็นหลักสิบเลยนะครับผม ถึงแม้ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะถูกดันเลเวลขึ้นเลเวลสองร้อยสี่สิบทุกตัวนะครับ แต่ถ้าเกิด stat ของตัวละครเราเนี่ย มันต่ำเกินไป มันก็จะตีบอสไม่เข้านะครับผม อันนี้คือเป็นทฤษฎีที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้หลายๆคนตีไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวยังไงผมลองลงอีกทีหนึ่งละกันนะครับ แล้วดูว่าถ้าเกิดผมทำพลัง Attack ของ Geo ให้สูงขึ้นแล้วเนี่ยจะตีบอสเข้าหรือเปล่านะครับอ่าผมสลับของกับนิโคล่านะครับ ตอนนี้นิโคล่าผม Attack สองหมื่นหกพัน ส่วน Geo ผมเนี่ย Attack อยู่ที่ สองหมื่นสองพัน นะครับ เดี๋ยวเราไปลองตีกันดูอีกครั้งหนึ่งเนาะว่ามันว่า Geo ของผมเนี่ยจะตีบอสเข้าไหมนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจั่วให้ได้ Geo ก่อนนะครับผม เซเลน่าก็ใช้งานได้ดีนะครับด่านนี้เพราะว่าเซเลน่าเป็นตัวละครอีเวนต์เนาะมันได้สเกลพลัง Attack เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เอามาใช้ในด่านนี้ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้เก็บตัวละคร เอ โอ อี เนี่ยเอาไว้ช่วงท้ายเกมนะครับ หลังจากที่ศัตรูลงตัวลูกน้องมาเยอะๆแล้วเนาะอ่ะผมโจทย์จิโยขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจิโยผมจะตีบอสเข้าหรือยังนะครับ หลังจากที่เพิ่ม Attack เกิน สองหมื่น มานะครับผม
知恵こそが最大の武器だ。
อ่านี่นะครับตีเข้าแล้วนะครับถึงจะเบาแต่ก็ตีเข้านะครับตีเข้าอยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งเจ็ดพัน เนาะแต่ถ้าเกิดตัวละครตัวไหนเนี่ยพลังมันไม่เกิน สองหมื่น นะครับมันจะตีเข้าหลักสิบทันทีนะครับผมก็ทำให้เชื่อว่าเป็นปัญหาที่ทำให้หลายๆคนไม่ผ่านนะครับอ่าและนี่ก็เป็นวิธีการผ่านด่านอ่าความยากระดับสามนะครับผมที่มันอาจจะเป็น mechanic ที่ซ่อนไว้ที่หลายๆคนไม่รู้นะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้จนกระทั่งผมไปค้นใน Reddit มานะครับว่ามันเป็นปัญหาจริงๆที่ทำไมคนถึงตีไม่ผ่านนะครับผมอ่าและนั่นก็เป็นคลิปของวันนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ